เรื่องต่อไปครับจะพาไปทานขาหมูพะโล้สูตรบรรพบุรุษที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ขาหมูหน้าตาน่าทานนี้นะครับเป็นขาหมูสูตรบรรพบุรุษของร้านไทยเฮาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโตสายนอกฝั่งขาเข้าตัวเมืองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีก่อนถึงสี่แยก Miracle of Life เรามาคุยกับพี่เบนหรือว่าคุณเบญญาหอชะเอมอายุ 46 ปีที่พร้อมมาเผยเคล็ดลับการทำขาหมูสูตรบรรพบุรุษครับ สวัสดีครับพี่เบนครับ ขาหมูพะโล้สูตรบรรพบุรุษมีที่มายังไงครับ
ค่ะที่มาก็คืออากงเนี่ยแกเป็นคนจีนนะคะมาเคยเป็นเชฟอยู่ที่ฮ่องกงนะคะแล้วก็เดินทางมาเมืองไทยซึ่งอากงเนี่ยก็ได้สอนแม่ทำกับข้าวนะคะซึ่งขาหมูที่เราทำเนี่ยเราจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำในการตุ๋นนะคะเราจะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะตุ๋นกับสามเกลอนะคะเคี่ยวจนเครื่องเทศเนี่ยมันหอมค่ะเพื่อช่วยเรื่องสีสันแล้วก็ช่วยให้น้ำพะโล้เนี่ยหอมกลิ่นเครื่องเทศนะคะแล้วก็มีความละมุนค่ะ
ขาหมูทั่วไปต่างจากขาหมูสูตรบรรพบุรุษของพี่เบนยังไงครับ
ขาหมูโดยทั่วไปนะคะก็คืออาจจะใช้ซีอิ๊วดำบ้างบางสูตรนะคะบางสูตรอาจจะเน้นเครื่องเทศเป็นพวกโป๊ยกั๊กหรือว่าอบเชยที่เยอะเกินไปแต่พี่คิดว่าคนรุ่นใหม่ปัจจุบันนี้จะไม่ค่อยชอบทานเครื่องเทศมากนะคะพี่ก็เลยคิดว่าเราจะเน้นเป็นพวกรากผักชีแล้วก็กระเทียมพริกไทยแล้วก็ไม่ใช้ซีอิ๊วดำเพราะว่าเราคิดว่าซีอิ๊วดำเนี่ยบางท่านก็จะไม่ชอบกลิ่นซีอิ๊วดำแต่ว่าเราก็เน้นรสชาติที่ไม่หวานแล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปค่ะ
ผักดองของที่ร้านมีสูตรพิเศษเช่นกันคืออะไรครับ
ดองผักกาดดองเองนะคะซึ่งสูตรผักกาดดองของเราเนี่ยเราจะใช้แค่น้ำตาลปี๊บนะคะเกลือนะคะแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยค่ะในการดองซึ่งเป็นการดองแบบโบราณนะคะแล้วก็ล้างผักให้สะอาดแล้วก็ดองเองใช้เองในร้านค่ะ
ข้าวขาหมู1จานได้เนื้อหนังไข่ต้มน้ำซุปราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ร้านของเราเนี่ยราคาเริ่มต้นแค่50 บาทค่ะ1จานเนี่ยทานได้อิ่มเลยก็คือมีเนื้อหนังพร้อมกับไข่ต้มนะคะ
สำหรับคนที่อยากเปิดร้านขายข้าวขาหมูอย่างพี่เบนนะครับพี่เบนก็ยินดีให้คำแนะนำและสอนวิธีทำข้าวขาหมูพะโล้สูตรบรรพบุรุษด้วยนะครับ ช่วยอธิบายขั้นตอนให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อันดับแรกเนี่ยขาหมูของพี่เบนนะคะจะล้างให้สะอาดขูดหนังเสร็จแล้วก็จะนำขาหมูลงไปทอดทอดจนหนังตึงแล้วขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันนะคะหลังจากนั้นนะคะพี่เบนก็จะเคี่ยวน้ำตาลทรายนะคะซึ่งน้ำตาลทรายใช้เพียงครึ่งกิโลค่ะเคี่ยวกับสามเกลอสามเกลอเนี่ยเราจะปั่นก็จะมีรากผักชีกระเทียมและก็พริกไทยนะคะปั่นสามเกลอให้ละเอียดแล้วเราก็มาตั้งรอไว้นะคะส่วนน้ำตาลทรายเนี่ยจะเคี่ยวด้วยไฟปานกลางค่ะเคี่ยวจนน้ำตาลทรายเริ่มเป็นคาราเมลแล้วนะคะอย่าใช้ไฟแรงนะคะไม่งั้นจะขมนะคะพอเริ่มเป็นคาราเมลแล้วเราก็เทสามเกลือเนี้ยลงไปเคี่ยวจนเขาเริ่มมีกลิ่นหอมอะค่ะแล้วเราก็นำสามเกลือทั้งหมดที่เคี่ยวได้กับน้ำตาลที่เป็นคาราเมลนะคะลงไปตุ๋นกับขาหมูได้เลยค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรทำให้ขาหมูนุ่มไหมครับ
ซึ่งอาจจะไม่รับแล้วก็คือใส่สับปะรดค่ะซึ่งหัวไม่ต้องใช้ขนาดใหญ่มากนะคะใส่สับปะรดลงไปด้วยซึ่งสับปะรดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็ช่วยให้ขาหมูอะค่ะนุ่มเปื่อยง่าย
สำหรับคนที่อยากทานหรือว่าอยากไปขอคำแนะนำวิธีการทำขาหมูพะโล้สูตรบรรพบุรุษของพี่เบนนะครับที่ร้านไทยเฮาคาเฟ่แอนด์รีสอร์ท ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ กินขาหมูต้องติดมัน แต่ถ้าอยากไปกินด้วยกัน ไปร้านไทยเฮารับรองจะติดใจ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้ครับผมกับผมกันนภัทรนะฮะทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 เป็นต้นไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ